สวัสดีครับคุณกัปตันตอนนี้เราก็จะถึงฝั่งแล้วนะครับผม อ่าใช่ฮะ
อ่า
ใครวะ เสียงใครวะ เสียงใครอะอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
อ๋อกูกะจะเป็นกัปตันเรือหน่อย
อ๋อ
ไม่เล่นอะไรเงี้ย
ไม่เล่น
อ่าประกาศประกาศช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยจะแปรปรวน
ไม่ค่อยจะแปรปรวน เออช่างเถอะตันตันคิดว่าไงฮะกัปตันแม่งนิ่งเลยวะเป็นเพื่อนกับจ่าเฉยป่ะเลย มันนิ่งไง นิ่งยิ่งเลย
ดูไม่แอบปาก
โอเคครับผมวันนี้เรามากับอะไรครับผมคุณเป้
อ่ามาคอนเซปต์แต่ลุกเป็นไฟ
อ่า อ่า ร้อนแรงดังไฟลองกันได้แค่นี้
มึงร้องมึงร้องเพลงเหี้ยเลยกูยังร้องอยู่
ลองได้แค่นี้ โอเคครับวันนี้เรามากับคอนเซปต์นะครับเป็นไฟนั่นเองนะครับที่จริงจะเอา skin ไฟนะฮะแต่ว่ามันหาไม่เจอนะครับผมก็เลยเอาลาวามาเล่นแหละนะครับผมนี่เราจะมาพรางตัวเป็นไฟนะครับผมเออนั่นแหละ
ร้องที่ร้องให้จบ อ่า อ่าอาจจะโหดจน
อ่า จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง
หลอกควายเลย อ่า
สามพัน ไลค์ขึ้นไปนะครับผมถ้าถึงเดี๋ยวเราจะมาทำมินิเกมฆาตกรต่อนะครับผมอ่ะ
อ่าใช่
ใช่น้องๆขอมาเยอะนะฮะมินิเกมนี้นะครับผมนะก็ต้องช่วยพี่ด้วยนะโอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไหม
อ่าปะเล่นเลย
กัปตันเดินเรือไปข้างหน้าเร็ว ทำไมมันนิ่งวะ <laughs> ไปเถอะไปเถอะ เร็วสิเร็วสิช้า ไม่เดินมาดิ
แจ็คสเปโร่อยู่ไหนแจ็คสเปโร่
พี่มากฉันมารอพี่อยู่ท่าน้ำทุกวันเลย มึงลงมาสิ <laughs> ฉันก็รอมึงเนี่ย
มึงไม่ไปให้พี่เหรอ
เอ้ยเป้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาทำตรงเรือนี่ใหม่ก่อน เออไปเล่นมินิเกมดีกว่า เออ
มึงรออะไรเนี่ย
<laughs> เออเออกูลืมกูลืมช่วงเรือกูลืมช่วงเรือ
มึงเอาเชือกเรืออยู่อะ
เออเรืออีกนิดนึง ช้ามึงเนี่ย
มึงบินได้ก็บินไม่นานแล้ว
เออไปมินิเกมดีกว่ามินิเกมดีกว่า
มึงเอาอะไรสักอย่างดิ
<laughs> โอเคกูแกล้งมึงเล่น
อุ้ย
มามาแล้ว innocent หน้าโง่อีกอะโอ้ด่านนี้ก็มีที่แอบเยอะเนี่ย
เออว่ะลืมอู้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ กูเจอละ
กูต้องไม่อยู่กลางเลยเดี๋ยว
อุ้ย นี่รับรองเนียน
แหม
ไม่เห็นกูแน่ ไปไงฮะใครเป็นวะ ไหนไม่มีใครเห็นกูเฮ้ยไอหน้ากากแฮกเกอร์นี่เป็นเปล่าวะตรงนั้นไม่เนียนว่ะเป้มึงต้องมาอยู่กับกูนี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าเราเราเห็นอยู่
<laughs> มาเข้ามาเข้าเอฟ ขยับเข้ามาได้ไหม <laughs> เนียนเนียนเนียน
อ่าพวกคุณประตู
ไม่รู้ว่ามันจะเดาเราได้ไหมมาสิมาสิหนู เฮ้ยเฮ้ยไอเหลืองนี่เป็นหรือเปล่าวะ ไอเหลืองวะเอ้ยตกตกตกไปแล้วเหรออ้าวชนะว่ะ ไม่ได้ทำเลยเลย เออกูเป็น innocent มันขึ้นไม่ได้ไง
mypae อะไร
มาเป้เป็นตะคุงเงี้ย
ธนูอยู่ไหนว่ามันควรเก็บธนูแล้ววะเอ้า
อืม แฮะกูว่าใครเป็นวะไม่เหลือสองคนอ่ะก็แถบดูไป
มึงแหละ
<laughs> พี่เป้ครับพี่อยู่ไหน <laughs> อู้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่โอกาสมึงวิ่งไป
อ่ามึงวิ่งไปด้วยกันนะ
<laughs> พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมพี่เห็นอะไรไหม <laughs> พี่เห็นอะไรไหม
กูฆ่าตัวตายก็ได้ ตอนแรก
<laughs> มึงลงไปมึงลงไป <laughs> ลงไปเร็วๆ
อ่าลงก็ได้
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> มากูเจอที่ละ
อ๋อนี่ไงเป็นมิตรชั้นดี
กูจะอยู่ Ender Dragon ตรงนี้ก่อนกูจะดูเขา ไอ้หนูไอ้หนู จงลงไปซะ ลงไป เออ
โหยหาความรักความเมตตา
เสร็จแล้วกูก็หันหลังให้ รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
So cute so cute วิเธอสาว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 
เพราะเธอใช่หรือ
ตามผู้หญิงไปดีกว่า <laughs> ตามสาวไปดีกว่า มาตามเธอได้ไหมอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ตามสาวตามสาว
ตามสาว
<laughs> ตามสาวตามสาว <laughs> เฮ้ยอย่าเก็บเดททองเราอ่ะเข้าใจไหมเราต้องเป็นโอคารักให้สาวก่อน เฮ้ยเธอระวังตายนะเธอเธอ ขอให้มึงตาย <laughs> เราเล่นเราเล่น ตายไหมวะ ลาก่อยพี่สาวรอดว่ะสาวรอดว่ะอ่ะปิดประตูให้
ใครเป็นวะเงียบชิบหายเลย
<laughs> ประตูปิดประตูเออเออเออ ไม่
ไม่มีอีกแล้ว สายตาคู่นั้นที่คอยห่วงใยฉัน ในวันที่เดียวดาย
สาวตาย
ผมฆ่าเขาผมฆ่าเขา <laughs> อ้าวปิดประตูกูเฉย กูฆ่าสาวเลย โอ้ จุกเร็ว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 รีบจุกรถไฟมาตามมึงมาแล้วตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้ก็อยู่กับข่าว RisibleHD News มาแล้วเขาตามไปแล้วตึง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 
กูโดนวิ่งแล้ว กูโดนวิ่ง เอ้ยกูโดนมีดนี่
โคตรหนังแอคชั่นหนังแอคชั่นว่ะ Fast เก้า
กูโดนมีดแน่กูโดน
อุ้ยโอ้ย เป้จุกรถไฟเป้จุกรถไฟเป้เป้จะทำได้ไหมเป้จะทำได้ไหมเขาโยนดาบมาแล้วเขาโยนดาบมาแล้ว
กูกดไม่ทันได้
เป้เป้วิ่งไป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 โอ้โจ เข้ามาแล้วตึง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 
อ่า เงินมีเยอะเปล่า กูดีกูดองเยอะหน่อย
โคตรหนังแอคชั่นเป้เป้มันปาดาบมาแล้วเป้เออ ตายคาทางรถไฟ
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
ตึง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 เธอลงไปเธออ่ะลงไปลงไปอ่ะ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  ลงไปนาย ลงไปนาย
จุดไฟจุดไฟ
ดาวดาวลงไปดิโคตรหายเมื่อกี้ จัมพีสดาวดาวดาวไปดาวดาวลงไปดิลงไป มาเลย เออ เออ
ทำอะไรวะ
หลอกควายได้สามตัวไป ไอ้กระโดดเอนเดอร์นี่ตาย
เดี๋ยวประตูนี้มันจะใช้ได้เหรอ
เธอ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 รู้ไหมว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะ อุ๊ยกูตายว่ะ
เอ้า เอ้า นั่นมันฆ่ารัวเลย
เออ ใครเป็นวะ
เออ
ใครเป็นวะเป้มึงกดแท็บดูดิ
มึงสองคน
<laughs> ไปที่เดิมที่เดิมเป้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อู้สาวสาว <laughs> สาวที่ไหนวะ <laughs> อ้าวงงไอชุดแดงงงอ่ากูทำอะไรใช่ไหม
งงนะเซ่
Surprise, motherfucker.
<laughs> ไอสัตว์
งง งงแล้วสิ
กวนตีน ตกตกถึงตกถึงโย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 จัดไปจัดไป
อ่าไม่ได้หรอ
ว่าไงครับพี่ตึกตกตึกตึกตกตึกตกตึกตึก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเฉย
หวัดดีหวัดดีเดี๋ยวหวัดดีเธออุ้ยสาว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 มาอยู่ด้วยกันไหม อยู่ด้วยกันไหมอุ้ยสาวสาวอยู่ด้วยว่ะสาวอยู่ด้วยว่ะ
เอ้าโคตรจะเนียนเลย
สาวมีธนูด้วยสาวมีธนู hello เราต้องทักทายเขา hello อ่า hello hello อ่ากูไม่ได้ hello มึงกู
อ่า มันยิ้มให้มึงว่ะ
hello คนนี้ อู้ hello เย่เย่มึงต้องเป็นผู้พิทักษ์กูนะอ่าแต่กูพีไม่เป็นนะ กูบอกได้อย่างเดียวกูบอกได้อย่างเดียวมันต้องบอกว่า protect เว้ย protect protect
อ่าคุณ
เอ้ยเอ้ยมันบอกว่าเดี๋ยวกูจะ save มึงเองไอ้ยูทูบเบอร์อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากมึงต้องป้องกันกูนะ
อ่า
อ่า ขอบคุณแตงแตงเราต้องแตงแตงอืม
อ่า
มีโปรโมทด้วย
ถามชื่อ
กูไม่โปรโมทอ้าวชนะแล้วเย้นายเธอโอ้โหสุดยอดมากเธอ
ถามชื่อ ชีนุ
อ่ามาแล้วเธอเธอเธออุ้ยสาวอุ้ยสาวมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมา <laughs> เดี๋ยวนะ
เออนั่น
เดี๋ยวนะ เป็นผู้ชายว่ะ
ไม่ดูดีมาตีนักแอบนะ
มาเนี่ยมาเนี่ยเธอเราต้องมาเนียนด้วยกันฉันกำลัง recording อยู่นะรู้ไหม
มันจะมาอยู่ทำไม ไปนู่นไปนู่น
<laughs> เอ้ยเอ๋ยเอ๋อ
ไปนู่นไปนู่นดิ
อุ้ยอุ้ยใครพุ่งขึ้นไปเมื่อกี้วะ แพนด้าเขาว่าน่ารักในนัดฉันอยากจะเห็น
อืมด้านราคีเลย
อยากสัมผัส <laughs> เอาดาบออกมาที่ชิบหายแล้ว
ตีดนี่
เฮ้ยเธอเธอสาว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 โอ้ so cute so cute
ไอชุด ชุดน่ารักอยู่ชุด creeper
อืม น่ารักว่ะ
ใครเป็นว่าไม่เงียบชิบหายเลยไอ้นี่เป็นแน่นอนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
ก็ว่ามันเงียบ
นั่น
อุ้ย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  warp ได้ไงวะ
มาไงวะมาไงวะ
เออ warp ขึ้นมาได้ไงวะ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นแบบ
เออมึงเห็นไหม
เฮ้ยมันโป๊วะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ที่ไม่เห็นต่อหน้าต่อตา
บ๊ายบายเธอเธอไปฆ่าคนก่อนก็ได้เรารู้ว่าเธอเป็นเพราะมันเงียบชิบหายเลย <laughs> สวัสดีสวัสดีอ่า thank you
มันคือความเงียบเชียบเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเป้
ไอ้กางเกงในเนี่ยบอ
เออไอเอ๋อไอเอ๋อ
อ่าไอ้นี่พวกนี้มันสื่อสารมันมองไม่เห็นเราอ่ะ เดี๋ยวจ่าเจเลย
<laughs> บอกแล้วเราเนียนเป้
เอ้ยมันมันมันทำอะไรอะไรพวกนั้น
เฮ้ยมันบอกว่ามีคนเป็นว่ะไอ้นั่นเป็นไอ้หน้าขาวเป็น
ชื่ออะไรวะอ๋อไอ้หน้าไอ้นี่ไงเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่
<gasps> อู้ผ่านมาแล้วมาแล้วเป้เงียบเป้เงียบเงียบอ่าผ่านมาแล้ว <laughs> ไปแล้วอ่ะ
มันไม่เห็นล่ะ
<coughs> เห็นไหมหลอกควายได้เว้ย
ไปว่ะเหี้ย
ลาก่อนเธออุ้ยไม่แล้วไม่แล้ว แต่แต่
แน่
<laughs> มันบอกว่าฆาตกรกาก
มันไม่เห็นพวกเรา
<laughs> เออ
เฮ้ยมาว่ะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เงียบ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 
มันไม่เห็น โอ้ไอ้ควาย
ใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้ว
หัวเราะทีดิ ยิงแอบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับไป
แอบ โดนไล่มึงโดนไล่
โดนไล่แล้วโดนไอ้เอ๋อไล่แล้ว
เยี่ย ไม่ไม่ผมไม่เห็นสองสามรอบแล้วอ่า
มาแล้ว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 ไปอีกแล้ว เฮีย
ยังไม่เห็น
สะใจใช่ไหม
มันสู้กันว่าเดี๋ยวมึงเห็นว่า
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว ไปดูแล้ว
มา
ไม่ไปวะเออ
ไม่เห็น
up and down up and down เอา
แอบ แอบเสือ
อ้าวไอ้ผู้หญิงตามไปแล้วเว้ย อุ้ยผู้หญิงโดนฆ่าว่ะ
เอ้า อ๋อ เฮ้ยเป็นเป็นเอาดูเป็นเอาดู
โอ้มันอยู่นู่นก่อนมัน warp ขึ้นไป มีคนเก็บไปแล้วอู้อู้กระต่ายแล้วว่ะเฮ้ยบาเป้ แต่มันทำไมโง่กับเราวะ
เนียนอยู่
เงียบไว้เงียบไว้เราจะไม่เราจะนิ่งๆไม่ทันแล้วว่ะเป้ชนะแล้วแหละ
เป็นอยู่ไหน เนียนอยู่เนียนอยู่บอก เราธนู เราธนูเร็วเร็วมี
สิบ เก้าแปดเจ็ดเราต้องนับถอยหลังแห่งความ นั้นเว้ย เย้เล่นไหนเล่นห้องนี้แหละ
เนียนดีอ่ะ
<laughs> ชนะแล้ว
อ่า พี่กับตลกเลยเมื่อกี้
หาใช่ไหม
March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.
ไม่มีอีกแล้ว สายตาคู่นั้นที่คอยห่วงใยฉันในวันที่เดียวดาย